Finish. Small sandbag. อ่า
Finish this one, we go to the black one. This one.
อ่า this one back. ภารกิจขนทราย โอเค finish.
Thank you. Goodbye. See you.
นี่ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ ระบบกรองน้ำที่เรามาทำกัน ระบบกรองน้ำครับ ก็จะไหลเข้ามาประตูน้ำ เป็นชั้นใส่ทรายนะครับ ใส่ทราย จ้าเจมส์เจ้าใส่ยาแล้วป่ะใส่ยาเขา ว่างยา <laughs> ว่างยาเขา ดมบ้างบ่ให้เขาดมบ้างนะดมบ่ test test อ่าเห็นวัน test อ่ะแม่ test test จ้าเจมส์จ้าเจมส์ไป ลงน้ำเลย ขอมันเลย swim swim swimming โดดโดดโดดบ่ได้หรอกโดดรถ
โอเคครับสำหรับภารกิจเติมดินใส่บ่อน้ำจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีเพื่อนพ่อเอ้โอเคยูนี่โอเคยูนี่โอเคจบ
Thailand good job.
Thailand good job.
No, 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 บาง good job.
Thailand good job. เอ้ Thailand good job. Thailand good job. Thailand good job. สุดยอดครับ